สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลาและหาปลาทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้ง เปลี่ยนสถานที่ใหม่ นะครับ ก็จะมาปักเบ็ดจะมาใส่เบ็ด วันนี้จะใส่เบ็ดด้วยลูกเหยื่อ เจ้าลูกเขียดนะครับ ลูกเขียด นี่ครับ ก็ ห่างหายจากการปักเบ็ดนะครับ ห่างหายจากการปักเบ็ดไปนาน จากการใส่เบ็ดไปนานเลยนะครับ ก็มัวแต่ทำงานด้วย แล้วก็ ช่วงนี้ก็ มัวแต่ อัดคลิปเกี่ยวกับการตกปลานะครับ ให้นานาได้รับชมกัน วันนี้มาพร้อมอย่างที่บอกไปมาพร้อมกับลูกเหยื่อลูกเขียดนะครับ แล้วก็ ใช้เบ็ด ปัก นะครับ ทั้งสิ้น จำนวน 40 คันนะครับ 40 หลัง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ในระหว่าง เกี่ยวการเกี่ยวเหยื่อและการปักเนี่ยผมก็จะอัพคลิปให้นานาได้รับชมเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ จะมีการอัปเดต การรับชมในช่วงการยามเบ็ด ก่อนช่วงกลับแล้วก็ช่วงเช้าให้ได้รับชมกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าในวันนี้กับ การปักเบ็ดด้วยลูกเขียดนะครับ น้ำขึ้นนะไอ้น้ำขุ่นนะครับนี่น้ำขุ่นแต่ ไม่ขึ้นนะครับ น้ำขุ่นแต่ไม่ขึ้น รู้สึกว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับ ฝนน้อยนะครับ แต่น้ำขุ่น โอเคครับ มารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ในพุ่มนี้เลยนะครับ เห็นป่องๆอยู่ นะ เดี๋ยวจะใส่สักหนึ่งคันหลังแรกนะ เดี๋ยวมารับชมกัน วันนี้ จะเกี่ยวทั้งคางและก็เกี่ยวขานะครับในการเกี่ยวเหยื่อในวันนี้ครับเกี่ยวทั้งคางแล้วก็เกี่ยวขาครับ คอยรับชมนะครับไปพร้อมๆกันเลย สำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับในการเกี่ยว เหยื่อลูกเขียดไม่ให้ตายนี่ก็สามารถเข้าไปรับชมในคลิปวิดีโอของผมได้นะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอ แนะนำไปแล้วนะครับอยู่ในช่วงต้นคลิปที่ เป็นช่วงที่ผมอัพคลิปวิดีโอในช่วงการปักเบ็ดช่วง นานละประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วลองเลื่อนไปดูนะครับ ตัวนี้เกี่ยวขานะครับ ยังลอยอยู่ โอเค โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะตัด ภาพในการใส่เหยื่อเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ามี ผลงานอย่างไรแล้ว ก็จะเอาให้ได้รับชมกันในช่วงตอนที่เที่ยวยามก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ แล้วก็ ถ้ามี หรือไม่มีอะไรไงก็เดี๋ยวจะปิดคลิปนะครับ ให้นานาไว้รับชมกันอีกทีหนึ่งก็คือ ในช่วงการยามในเวลากลางคืนครับ โอเคครับ โอเคครับนานะ ปลาติด เดี๋ยวมาดูกัน ลักษณะการลงของคันนี่ ผมว่าน่าจะเป็นปลาใหญ่อยู่ เพราะมันค่อยๆเนิบลง ไปผม นี่ครับ เหลืองอลาม ปลาดุกครับ ตัวสวยอยู่ นี่ครับ ตัวยังใหญ่เลย ปลดเบ็ดก่อน โอ้ย มีตัวให้นานาได้รับชมแล้ว นี่ครับปลาดุก ดุกนาครับ สวยเลย กำลังยามกลับ ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ นี่ลูกเขียดครับ สวยเลยครับตัวเกือบ เนี่ย 7-8 ขีดเลยครับ นี่ครับ หมัน โอเคครับใส่เหยื่อเรียบร้อย หมัน เหยื่อหมดครับ คันเป็นเกลียวเลย คันตีน้ำ คันโยกตีน้ำเลยแต่ไม่รู้ว่า ปลาอะไร โอเคครับ ยังมีเหยื่อหมด แสดงว่าก็ยังพอมี ตัวเข้ามาเล่นบ้าง เอา มาอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร แต่เห็นละ มา ลุ้นด้วยกันครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ปลาช่อนครับ สวยเลยตัวนี้ ลุ้น เชื่อเลยว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมก็ลุ้นเหมือนกันผมก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs> นี่ครับ ปลาช่อนครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ก็8 ขีดได้ประมาณใหญ่กว่าปลาดุกเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ มันๆเลยครับนานะ โอเคครับนานะทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนเลยก็ตอนนี้ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ในขณะที่ปักเสร็จแล้วก็เลาะยามกลับลงมาก็ได้ รางวัลปลอบใจไป2แต้มนะครับ2แต้มก็เป็นปลาดุก1ตัวแล้วก็ปลาช่อน1ตัวนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับบนฝั่งดีกว่าเดี๋ยวไปรับชมว่าตัวมัน ไซส์แบบไหนสวยไหมเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ ต่างคนก็ต่างลุ้นกลัวนะครับกลัวปลามันจะหลุดลงไปนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันข้างบนนะครับว่า ผลงานที่ได้ในช่วงกลางวันนี้นะครับ จะมี ผลงานเด็ดดวงขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ มาละ มาดูกัน โอเคครับก็นี่เลยผลงานสวยๆนี่ ปลาช่อน1ตัว นะครับใช้เกือบโลแล้วครับตัวใหญ่อยู่ แล้วก็ปลาดุกแม่น้ำนะครับปลาดุกแม่น้ำอีก1ตัว ก็กลางวันนี้สามารถ เก็บแต้มมาได้2แต้มกับเหยื่อเขียด นะครับนี่ตัวสวยๆเลยปลาช่อน นี่ครับโอเคครับมันหมานนี่เลย <sighs> เป็นไงครับผลงาน2ตัวนะครับ2แต้มปลาดุกกับปลาช่อนนะครับก็โอเคครับอย่างไรแล้วก็ฝากนานะ ทุกๆท่านนะครับที่มีใจรักในการหาปลาตกปลาเมื่อรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้าบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับผมจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็เดี๋ยวต้องขอตัวขออนุญาตลาเจอกันคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปยามเบ็ดกลางคืนนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับโอเคครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ